สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> นี่พาพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่พี่น้องมื้อนี้ฝนตกอากาศฝนตกไปไสบ่ได้พี่น้องฝนตกรินเบิดมื้อพาพี่น้องมาเก็บบัวขายค่ะ จากบัว20ถังพี่น้อง เหลือบัวจักถังละ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถังพี่น้องจากบัว20ถัง เหลือบัวแค่นี้ละ เอาหัวทิ่มไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นบัว อัน3แถวนี่ที่มันขึ้นหลายๆนี่เป็นบัวรอบที่3ค่ะ เป็นบัวรอบ3มันเลยขึ้นหลายค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบัวรอบที่6นี่ เป็นห้างๆนี่ค่ะนี่ บัวรอบที่6ค่ะนี่ <laughs> เพราะท่านได้ไงปานใดแต่ก็บ่ค่อยขึ้นหลายหรอกค่ะ บัวรอบที่6แล้วค่ะ นี่รอบที่6พี่น้อง อันนี้เป็นรอบที่3เนี่ยคันเก็บอยู่นี่ขึ้นได้หลายรอบที่3ค่ะมันก็ขึ้นหลาย มื้อนี้หลายรอบแล้วมันก็ขึ้นหน่อยเนาะค่ะนี่ อันนี้รอบที่6รอบที่6ค่ะนี่ขึ้นหน่อยๆครับ
อะไร
แม่เก็บบัวไปขายหาเงินกันลูก นี่ก็รอบที่6แล้วนี่ ผลผลิตก็น้อยลงเรื่อยๆค่ะบ่หลายค่ะ ผลผลิตนี่น้อยลงหลายหลายหลายครั้งเลยค่ะนี่ต่างกันกับรอบที่นี่นะพี่น้องเนาะรอบที่3อันนี้รอบที่3นี่ค่ะออกหลาย ในขันทองกำลังเก็บอยู่ นี่เห็นบ่รอบที่3ออกหลายค่ะขึ้นนะ งามคักเลยค่ะนี่
นี่ไง
เต็มเลยค่ะหมดเลย ออกหลาย รอบที่1ที่2ที่3ที่4ที่1ที่2ที่3นี่สิออกหลายค่ะ ที่4ที่5กันแล้วแต่นะพี่น้องเนาะบ่ออกหลาย มื้อนั้นรอบที่6แห่งแล้วเลยค่ะ <laughs> มายอมมาแง้มออก <laughs> แต่ปลูกคือกันค่ะพี่น้องใส่น้ำยาเร่งรากสูตรน้ำยาเร่งรากคือเก่า อัตราการงอกมันก็น้อยลงเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องมาเก็บบัวไปขายนำกัน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะ
เอาไปใส่พุ่น
มาเก็บบัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่จะตั้งอ่ะ
ฮะ
นี่
ไปเก็บทั้งเห็ด <laughs> เห็ดดิค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ดมากมื้อเช้า <laughs> อยู่ในตาก็มี อันนี้มากินน้ำมาเก็บเห็ดมาเก็บบัวนำกันพี่น้องครับครับครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ จักสิไทยยังสู่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบัวไปขายคือเก่า <laughs> บัวรอบที่6ค่ะพี่น้องเอาบัวรอบที่6มาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคนที่อยากจะปลูกเนาะค่ะ แต่กันทองกำลังนั่งเก็บมื้อนี้ออกหลาย มื้อนั้นโอ้ยออกหลายค่ะพี่น้องรอบที่3มีหลายคักเนาะค่ะพวกนี้ ออกหนาออกหลายออกงามคักเลยพวกนี้ ถ้าได้ยังซีทุกครั้งพี่น้องเอ้ยขายบ่เบิด <laughs> เด้อค่ะวันนี้มาเก็บบัวซอยกัน หลายก็พอกัน
นี่ก็เล่นอยู่ตัวกันแล้วก็อยู่
พี่น้องบัวงามๆ เด้อพี่น้องมาเก็บบัวซอยกัน ตาเห็ดพี่น้องไปเห็ดกอไข่อ่ะดิ เห็ดกอไข่โชว์พี่น้องกันเด้อ เสาตาคนไปเก็บเห็ดมาพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยตาเหีย มุนซะเนาะ นี่กอไข่ดอกงามๆพี่น้องนะ ไปตำเจ้าจี คนเจ้าจี นี่ค่ะ ดอกงามๆพี่น้อง ตากฝนไปเก็บ เห็ดปวกสองดอก เด้อค่ะมาเก็บบัวใส่กันสวัสดีอีกรอบค่ะ เอาไปกินกระปนเด้อค่ะนี่ โดดหา จะโดดเป็นหาเงา มา อันนี้หลายมือที่ค่ะพี่น้องบัวรอบที่6นี่มันจะ20มืออยู่บ่พี่น้องนี่ แต่ว่ามัน20มือนี่แหละค่ะนี่ มันยังอันนั้น บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เนาะค่ะ บัว20กว่ามือแล้วดิค่ะนี่ นี่ก็กัน20กว่ามือแต่ไม่ค่อยได้มีเวลาเบิ่งเนาะพี่น้องหาแต่เห็ด <laughs> เขาเราหาแต่เห็ด ยุ่งกันเลย ใส่แล้วใส่อันนี้ใส่หัวบัวหลายพี่น้องมันสิยุ่งกันจักหน่อย มันออกหนา ถ้าบัวรอบสองรอบหนึ่งรอบสองรอบสามนี่โอ้ยพี่น้องโอเคอยู่ ออกดีคักรอบที่สี่ก็ออกหลายอยู่ค่ะ พอรอบที่ห้ามาที่หกที่เจ็ดไปก็ออกหน่อยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บหัวบัว ทิ้งตลอดค่ะเพราะว่ามันเน่าเรื่อยๆแล้วค่ะมันไม่ได้ออกตลอดนี่ค่ะแต่ละหัว เก็บซอยกัน อันนี้ก็20กว่ามื้อแล้วค่ะเพราะว่าเจน <laughs> บ่ค่อยได้เบิ่งมันเนาะไปหา เฮ็ด งามเนาะ โชคดีที่ว่าช่วงนี้มันหนามันฝนตก ดูบ่ค่อยแดดแห้งปานใดค่ะบัวก็เลยบ่เปื่อย ถ้าฝนตกดูว่าถ้ามันแดดแห้งอากาศร้อนบัวเปื่อยเนาะค่ะช่วงนี้ดีแน่บ่ค่อยมีเวลาดูแลแต่อากาศมันก็บ่ร้อน บัวก็เลยบ่เปื่อยบ่เน่า <laughs> นี่ค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บบัวค่ะมื้อนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บแค่3ถังนึงค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ทันได้เก็บดอกทันได้ใหญ่เต็มที่ค่ะมื้อนี้ เปิดระบายอากาศไว้ซื่อๆค่ะ <laughs> เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพอเฮาอันนั้นนี่พี่น้องเอาไว้หลายมื้อแล้วมันสิออกหากเนาะค่ะหากออกหลายมันก็สิดำ
โอ้ยแล้วเบิ่งสิโดดขึ้นไปเด่นเลยน้ำเขาแล้วโดดขึ้นเตียงป้าโต มันก็เป็นไห้เป็นหึ่งจากถึงว่ะ
โอ้ยตาย งัวก็ดื้อ
ออกไปเถอะแม่
นี่พี่น้องหากมันสิดำ <laughs> เมืองงัว ยาวเลยค่ะ ยาวยุ่งกันปล่อยให้ยาว ยุ่งกันคัก เฮ็ดยากหน่อยอันนี้เพราะว่ามันยาวเนาะค่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ค่ะหากว่าสิออกค่ะเฮาจงไว้นี่ต้องไปนั่งเด็ดหากออกเด้ค่ะนี่เฮาจงไว้โดน เอาไว้โดนแล้วหากออก พอหากออกมันสิดำแล้วค่ะเฮาก็ต้องไปนั่งเด็ดหากออกค่ะนี่ <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บบัว มันก็ถามว่ามีกลิ่นบ่มีกลิ่นก็มีกลิ่นอยู่ค่ะพี่น้องเฮาสิใช้วิธีดับกลิ่นด้วยการนั้น ล้างหลายน้ำพอล้างหลายน้ำแล้วจั่งสิเอาแช่น้ำใส่เกลือจักหน่อยน้ำส้มสายชูใส่จักหน่อยเนาะค่ะแช่ไว้กลิ่นก็สิหายไปค่ะ ล้างหลายๆน้ำพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง วิธีล้างดับกลิ่น จากประสบการณ์ที่เจ้าของเฮ็ดมา ก็ว่าเจ้าของล้างหัวบัวดีคักละค่ะ <laughs> ไม่ว่าต้องล้างหัวบัวดีๆมันสิบ่มีกลิ่น <laughs> มันบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> จากที่ประสบการณ์ของเห็นมาเจนว่ามันล้างหลายคักถ้าเฮาปลูกรอบที่5ที่6นี่พี่น้องรอบที่6ที่7นี่ เฮาก็ล้างทุกรอบแล้วก็ตากแดดทุกรอบ มันก็มีกลิ่นคือเก่าล่ะค่ะแต่สิกินหน่อยกินหลายเท่านั้นนะคะพี่น้อง วิธีล้างเฮาจังสิใส่น้ำล้างหลายๆน้ำแล้วก็แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือก็บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะน้ำเกลือน้ำส้มสายชูจะสิเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะกลิ่นมันก็สิหายไป เพราะว่าสาเหตุที่มันมีกลิ่น เฮาปิดฝาไว้ตลอดเลยค่ะพี่น้องมันอับหัวบัวมันปิดฝาไว้ตลอดเฮาบ่ได้เปิดให้ระบายอากาศเนาะค่ะเฮ็ดให้มันมีกลิ่นจักหน่อย แต่มันก็แก้ได้เฮาล้างหลายๆน้ำแล้วก็มาแช่น้ำเกลือแช่หยังจังซี่เนาะค่ะมันก็สิซอยได้ พี่น้องมาเก็บบัวซอยกัน <laughs> จากประสบการณ์เจ้าของเฮ็ดมาค่ะพี่น้องมันสิล้างหัวบัวดีไปได้คันเฮาปิดไว้จังซี่มันก็มีกลิ่นคือเก่าค่ะ เงานี่มั้งเนี่ยออกหากหลายเลยพี่น้องมาเก็บซอยกัน ยุงกันไปทั่วจีบทั่วแดน <laughs> ใส่หัวบัวหลายเสร็จแล้วเรานี่ปล่อยไว้โดนหากออกก็เก็บยากไปน้ำอีกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหากออกนี่มันสีดำมันสีหางก็ต้องนั่งให้เด็ดหากดำมันออก ค่อยนั่งเด็ดไป ยุงกันอยู่ หัวมันยาวพร้อมแล้วค่ะว่าสิร่นว่าสิพ่นทางออกมาแต่ถ้ามันแดดร้อนคือช่วงหน้าร้อนเนาะโอ้ยเปื่อยหมด <laughs> บ่ได้งามจังซี่ดอกค่ะ
อืมจะออกไป
<laughs> ออกได้บ่
อืม
<laughs> มันยาวเนาะ ค่อยๆดึงขึ้นมาดึงดึงค่อยๆดึงขึ้นมา ยาวค่ะอีหลีนี่เวลามันจะขายได้เงินดี
เอา
<laughs> นี่พี่น้องนี่ค่ะนี่หางว่าสีดำจังซี่ค่ะ หางว่าสีแหลสีดำเขาก็ต้องนั่งเด็ดออก ปล่อยไว้โดนสาเหตุที่มันเกิดหากแบบนี้ก็คือเขาปล่อยไว้โดนค่ะ <laughs> เขาปล่อยไว้โดนหลายมือมันพอเก็บแล้วเขาบ่เก็บเนาะมันก็เกิดหาก มันก็มานั่งเด็ดหากล้างออกแล้วค่ะ อย่างที่ล้างของพี่น้อง ล้างมันเป็นน้อยๆน้ำนี่ค่ะนี่ ล้างหลายน้ำ